สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ด มกรานะครับ ก็มาถ่าย อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมปลูกไว้ห่างๆนะมาดูลักษณะลำถ้าเราปลูกระยะห่างเราจะได้แบบนี้ครับ ผิวมันจะออกเอ่อมันมีแป้งเยอะอะพอมันโดนฝนอะไรแล้วลำมันก็จะออก สี เอ่อไม่ค่อยสะอาดนะครับมันเปื้อนๆหน่อยเพราะแป้งมันเยอะ อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งเป็นอ้อยที่แป้งเยอะนะครับ กอนี้ก็ได้กี่ลำครับเนี่ย สอง สี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบสี่ลำ ปลูกสองสองท่อนนะครับสองท่อนสี่ข้อตา ปลูกเมื่อ ต้นปีนะครับ ตอนสองคาดว่าตอนสองก็คงจะออกได้เยอะกว่านี้อันนี้ อันนี้ก็เกือบคั้นได้แล้วครับอันนี้ก็พอจะคั้นได้แล้วแต่ว่าขอรอเวลาอีกสัก ช่วงสงกรานต์นะครับก็จะได้คั้น สงกรานต์ก็คงอีกสักเดือนสองเดือนนะครับ สุพรรณบุรีหนึ่งครับ มันก็เป็นอ้อยที่น้ำเยอะครับอ้อยพันธุ์นี้ชานก็ไม่แข็งนะคั้นง่าย คั้นง่าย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 มากๆปอกก็ง่ายครับไม่ปอกก็เปลือกก็ไม่ไม่เหนียวมากนะครับปอกแล้วไม่กินใบมีด ไม่กินคมนะครับ คืออันนี้ก็อันนี้ก็อีกอันนึงอยู่ปลูก ปลูกระยะใกล้เคียงกันอันนี้คือ อาร์ เค ศูนย์ สาม ครับ ก็คั้นคงจะไล่ๆกันนะครับผมอันนี้ อาร์ เค ซึ่งอ้อยไอ้อ้อยตอนแรกอ่ะมันก็ลำจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็เลี้ยงจากรากของมันเองยังไม่มีราก รากเดิมมันนะครับถ้าเป็นตอสองมันก็จะจะใหญ่ขึ้น พอตอนแรกๆมันก็จะจะลำเล็กสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ อาร์ เค อาร์ เค นะครับ พอปลูกห่างๆแล้วเราก็มาดูนะครับมาปลูกแล้วก็พิจารณาดูเอาเวลาเรา เราทำแล้วเราก็เอ๊ะทำยังไงมันถึงจะดีนะครับ ซึ่งผมมาปลูกห่างๆไว้อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้นะครับอันนี้คือสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับนี่ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เป็นอ้อยปลูกง่ายครับเป็นอ้อย ปลูกง่าย ราก รากเยอะ รากออกดีนะครับคือ แช่น้ำคืนนึงแล้วก็บ่มแล้วก็ไปปลูกนี่ก็จะได้เอ่อคือ ภายในสามวันเนี่ยรากมันก็จะขาวมันไม่เหมือนกับพวกตระกูลสิงคโปร์ครับแต่พวกอ้อยสิงคโปร์เนี่ย มันจะปลูกยากสักหน่อยเพราะว่า เอ่อมันจะมีตาที่เล็กนะครับแล้วก็รากออกยากนะครับยิ่งหน้าหนาวๆนี่ปลูกผมบอกตรงสิงคโปร์เนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยนะครับ ถ้าจะปลูกอ้อยสิงคโปร์เนี่ยควรปลูกช่วงร้อนๆหรือหน้าฝนหรืออะไร นู่นครับถึงจะปลูกปลูกได้ดีแต่ถ้าหน้าหนาวแล้วมาปลูกสิงคโปร์นี่เหนื่อยครับ มันก็เกิดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยออกมันก็เหนื่อยนี่ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ ถ่ายคลิปไปงั้นนะครับให้มาดูใครดูมั่งไม่ดูมั่งก็ไม่เป็นไรเขาบอกเขาเบื่อเขาก็บล็อกเขาก็เลิกติดตามเราไปเองอะนะ เออเราก็เราก็ทำอ้อยให้เราถ่ายอะไรอะ ถ่ายหน้าผมมันก็ไม่คืออะใช่ไหม นี่ครับ นี่ครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ มีใจก็ถามได้นะครับผม สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ แล้วก็ อาร์ เค ศูนย์ สาม คันอื่นก็ได้นะครับเข้าไปติดตามคลิปเก่าๆใครต้องต้องการอ้อย ขาดอาชีพอยู่อะนะหาทุนสักหน่อยนะ ซื้อเครื่องแล้วมาเอาที่อ้อยที่ผมได้นะถ้าอยู่ในเขตเอ่อราชบุรีนครปฐม เอ่อเมืองกาญอย่างเงี้ยใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลมากก็มารับได้นะครับ ราชบุรีเมืองกาญนครปฐมถ้าไม่มีถ้ามีรถนะมารับเอาไปคั้นนะครับ ก็มีอ้อยอยู่หลายหลายสายพันธุ์เหมือนกัน นี่ครับถ้าสนใจก็ทักถามมานะครับ ช่วงนี้ก็พอว่างอยู่ยังไม่มีอะไรทำสามารถตัดให้ได้เลยนะครับ ก็หวานนั่นแหละความหวานเนี่ย เออความหวานก็ขึ้นไปที่สิบ สิบแปดสิบเก้าบิกแล้วแหละ ถ้าสงสัยก็มาเลยครับมาที่ไร่เองหรืออยากจะปลูกก็ก็ถามมานะครับถ้าอยากจะปลูกอ้อยหรืออะไรเนี่ย ถ้าไม่ทำคลิปบ้างก็ไม่มีใครรู้ครับมันก็เงียบนะครับ ผมก็หาทำอะไรนี่แหละ งั้นมันเงียบมาก ส่วนอันนี้คือ อ้อย เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด ครับเป็นอ้อย เอ่อ เป็นอ้อยสายพันธุ์จากกรมวิชาการพิจิตรครับเนี่ย เขาทำมาเขากะว่าจะทำน้ำตาลนะเพราะว่าลำมันใหญ่ชานมันนิ่มนะ แต่ปัญหามันก็คือมันหวานเนี่ยความหวานมันจะอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าสิบหกบิตนะครับ เป็นหวานที่ดื่มดื่มสดดีนะครับแต่ว่าเอาไปทำน้ำตาลนี่ความหวานมันจะอ่อนไปนะ มันจะเหมาะกับการคั้นดื่มครับพวกนี้ ถ้าแก่มากๆก็ขึ้นอยู่ได้ยี่สิบบิกเหมือนกันนะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดบิกเหมือนกัน ส่วนช่วงนี้มันก็ได้อยู่สิบหกสิบเจ็ดนะครับนี่ หกสิบเจ็ดบิกคือหวานมันจะหวานอ่อนกว่าสุพรรณหรือพันธุ์อื่นๆนะแต่ว่าข้อดีมันคือน้ำมันเยอะครับลำใหญ่ปอกง่ายนะครับไม่กินใบมีด เออที่ ไม่ทำให้ใบมีดไม่ทื่อง่ายนี่อันนี้ปลูก ปลูกดีปลูกได้ปลูกง่ายสะดวกนะครับใครสนใจอยากจะเอาไปคั้นน้ำก็ลองดูครับมาถามได้ครับผม อันนี้ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อันนี้บางคนก็เรียกเขียวไต้หวันครับแต่บางที ไอ้เขียวไต้หวันเนี่ยก็งงเหมือนกันนะแต่ลำมันไม่ใช่กับเขียวมันออกเหลืองๆนะ เออมันเป็นอ้อยจาก ต่างประเทศนะอ้อยต่างประเทศตรงนี้ ตรงนี้อ้อยเขียวเนี่ยอ้อยอ้อยเขียวไต้หวันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งคั้นน้ำลำมันปลูกดีครับ แต่หน้าฝนมันจะข้อมีข้อเสียคือถ้าน้ำขังในกาบนะ เออมันจะแตกหน่อข้างแค่นั้นแหละเราต้องลอกกาบบ่อยๆ ถ้าไม่ลอกกาบแล้ว ตาข้างมันชอบ มันชอบงอกนะ อันนี้ก็ต้อง มาลอกกาบอย่างเงี้ยมันจะได้ลำสวยๆลำเหลืองๆนะครับ คั้นน้ำจะได้หวานๆจริงๆแล้วอ้อยเนี่ย อ้อยเนี่ยถ้าลอกกาบได้โดนแดดนะความหวานมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะ เออ อันนี้เรื่องจริงนะ ความหวานมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรหรือมันตากแดดมัน เอ่อทำให้ความชื้นในลำมันระเหยออกไปบ้างแล้ว ทำให้หวานขึ้นอีกนิดเล็กน้อยครับไม่ไม่ไม่เยอะแต่ว่า เอ่อมันก็ดีข้อดีของการลอกกาบเนี่ยมันก็ ทำให้ลำสวยนะครับ เอ่อตัดตัดแต่งอะไรก็ง่ายนะครับ เดินเข้ามาก็ง่าย ไม่รกนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำให้มันเตียนนะเพราะว่า เราทำอย่างนี้ครับผม บางทีเอ่อ เอฟ ซี ที่มาซื้อของผมก็อยากเห็นผมถ่ายคลิปบ่อยๆทุกวัน จริงๆก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรนะเพราะว่าไม่มีถามถ้าถามมาแล้วผมก็จะจะตอบในสิ่งที่ผมรู้ดีพอดีทำคลิปไปก็ไม่มีใครถามก็แต่ก็อยากต้องทำคลิปเพราะว่าเรา เรามีอาชีพด้านนี้นะ เออถ้าอยากมาหามาก็มาหาก็ได้ ผมก็ต้อนยินดีต้อนรับเสมอครับผม เออมาเอาสายพันธุ์ไปปลูกหรือ จะมีอ้อยอะไรต่างๆนะครับอืม อยากมีงานมงคลแล้วไม่มีอ้อยก็ไปปลูกไว้นะที่บ้าน สักกอสองกอนะครับเวลามีงานจะได้ไม่ต้องวิ่งหาให้มันยากบางทีอ้อยเนี่ย เออมันเป็นบางพื้นที่นะโอ้กว่าจะได้อ้อยเนี่ยมันงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เออ งานเอ่ออะไรยกเสาเอกอะไรพวกเนี้ยนะมันต้องใช้อ้อย คนสมัยโบราณเขาถือกันว่าเอออ้อยนี่เป็นพืชมงคลเพราะว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นพิธีต่างๆนะ พญาแรกนาขวัญอะไรก็ต้องใช้อ้อยนะครับมีอ้อยมีข้าวมีอะไรประเภทเนี้ย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งมงคลนะเพราะว่ามันแตกแตกกอเจริญมีความหวานนะครับเเขาก็ถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเป็นความหวานเจริญเติบโตแตกกอเออ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้แหละ ก็คือการเอาอ้อยไปทำขึ้นบ้านใหม่หรืองานแต่งนะ เขาก็มีความ อะไรคนเขาเรียกเป็นจุดกุศโลบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ให้เอาอ้อย เป็น อยู่ในพิธีมงคลต่างๆ ครับผมวันนี้ก็ถ่ายเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากจะได้น้ำคั้นน้ำเอ่ออ้อยคั้นน้ำไปเลี้ยงในงานแต่งงานอะไรก็ได้ครับเพิ่มความหวานให้งานนะครับก็ถามมาได้ครับ เราจะคั้นส่งให้เลยนะครับ เออจะมีงานแต่งงานพิธีงานอะไรก็ตามขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ตามมานะ ก็อยากได้เอ่อน้ำอ้อยไปเลี้ยงลูกค้าไปเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรนะ ต่างๆเนี่ยก็ถามมาครับผม ก็ทำคลิปให้มันได้ สักนิดนึงอ่ะไม่ว่ามันสั้นไปมันก็ ดูไม่ค่อยดี อันนี้ก็ทำคลิปได้ไปแล้วขอสักสิบห้านาทีอะนะ ทำคลิปไปพอให้มัน มีได้มีอะไรลงบ้าง โอ้อีกกรนี่ไม่ค่อยโดนแดดไหมครับเขียวไต้หวันลำจะค่อนข้างใหญ่แต่ล้ม ก็ไม่ถึงกับล้มอะมันโน้มอะครับนี่มัน คือช่วงนั้นดินมันนิ่มมันนะมันก็เลย โยกนี่โยกหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ล้มนี่นี่อันนี้ก็คั้นได้แล้วครับนี่ อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับนี่สามเมตรกว่าแล้วครับนี่ ความยาวเมตรสามเมตรกว่าแล้วอันนี้ก็เตรียมตัดไปคั้นได้แล้ว ใครอยากจะมาซื้อก็ได้ครับซื้อไปคั้นนะครับมาถามมานะครับ อยู่ในเขตราชบุรีนครปฐม อยู่ราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีนะครับแต่บริเวณเนี้ย แถวบ้านโป่งนะครับ ก็ติดต่อมา ลูกค้าสนใจก็ถามมาครับ ผมคลิปนี้ก็ เอานี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงใหม่ จะดูสักคนสองคนก็ไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผมในคลิป